ฝนตกนักไง กูเตี้ยเปิ้นเดือน 8 เนาะ
แม่น
ออกเดี๋ยวนี้นี่
ตะกี้ก็หมอกกับมันแดงมันส่วนเนาะ มันส่วนมาแค่
มันออกกับ 5 โมงวะล่ะ
อ๋อ ออกมาวันแดงมันฝนตกคุยนะ
ฝนตกมาก็ฝนมันตึงฝนตกละ แมงมันก็ฝนออกละ
โอ้ โอ้ ออก งับเลยกับแมงงับเลยออก
แล้วออกปีแรกก็เคยออกแล้ว
ปีที่สอง
แต่มันใหญ่ไปครับ ที่ผม โอ้ 4-5 โมงนี่ก็คนเดียว หล่นเนาะ ปุ้นนะแมนปุ้นนะ
นู่นนั่นยกนี่ ลายนี่ก็มีก็คนเก็บ
ที่เป็นเก็บมันจะ
มันออกเจ้ามันก็บอกไปเนี่ย ออกออก
ปล่อยมันบิน
เฮ้ย มันเดี๋ยวกลับมา แต่งตัวไทยทุกวันทุกวัน
ปล่อยมัน ให้มันไปไข่ ให้มันไปไข่
มัน
แมงมัน
แมงมัน
แมงมัน ครับ
แมงมัน
ปีนี้มันจะได้ออกเจ๊าครับ
มันฝนลงเจ๊าครับ ลงเจ๊าแล้วก็ลงนัก ลงเจ๊าแล้วลงนัก
ออกนักก็ครับ
ตอนแรกมันแปดเป่งนะ มันออกเนี่ย
ฝนตกเจ๊ามันก็เลยออก
แต่นี่ตีมันใหม่ครับ มันคืนกำลังเริ่มออกไปแล้วครับ แต่ก่อนนั้นเป็นปูนะ แต่เขายังมาลูกคุดของผม ผมมือคุด <laughs> ไม่กิน
ได้แน่ ในบ้านนี่
คุดนี่เลย ครับ มันกินนะ เฮ้ย ออกมันก็
กินนะ
แฟนวะ
นี่ไหนหมู หมูนั่นยกหมดละก้า
มันยกออกขังกี้กิน
เอามาน้อยเดียว เอาหื้อยายไปเยอะกว่า ยายชอบตำน้ำพริก